ครับ สวัสดีและทักทายพี่น้องทางด้าน YouTube และ Facebook ทุกคนครับ วันนี้ว่าหยองสิมา อ่า อธิบายเรื่องการ cool down ปั๊ม cool down ปั๊มมันเลยให้มันเย็นครับเดี๋ยวปั๊ม ขั้นตอนและวิธีการ วิธีการครับ การปฏิบัติ เริ่มไปแล้วครับเนาะ อย่างแรกครับ เปิดวาล์วส่งลูกค้าครับ วาล์วไปหาสั่งลูกค้า เปิดวาล์ว วาล์วส่งลูกค้า เปิดวาล์วรีไซเคิลครับ วาล์วแก๊ส รีไซเคิลเปิดสุดก็ได้ครับ ที่สามวาล์วเข้าปั๊มครับ วาล์วเข้าปั๊ม เปิดสุดเลยครับ ทีนี้ liquid มันที่ ต่อมาจากช่องนี้ครับ liquid มันสิแล่น เข้าตามไล่ท่อนี่ครับ ตามไล่ท่อมานี่ครับ สิมาเข้ามาหาปั๊มครับเพื่อให้ปั๊มมันเย็นครับ ปั๊มมันเย็นมันค่อยสิสตาร์ทปั๊มได้เราก็ล้างท่อไปในตัวนำครับ ล้างท่อไปในตัวนำล้างท่อเพราะหยัง ล้างท่อบ่ให้มัน มีอากาศอยู่ในสายครับ บ่ให้มีอากาศอยู่ในสาย ถ้ามีอากาศอยู่ในสาย เอ่อของของลูกค้ามันสิบ่มีคุณภาพครับ ของของลูกค้าสิบ่มีคุณภาพ นะครับ หลังจากที่เรา cool down ปั๊มมันก็จะเริ่ม เย็นลงเย็นลงเย็นลงครับ พักหนึ่งอะครับ ประมาณจัก ห้านาทีครับปั๊มมันก็สิเย็น เย็นเป็นน้ำแข็งเข้าถึงสตาร์ทปั๊มได้ครับ อ่าโอเคแล้วครับเนาะเดี๋ยว จบคลิปนี้ไว้สักก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนอธิบายเรื่อง การโหลดของหรือว่าการเบิ่ง ระดับรอบปั๊มรอบหยังเนาะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับผม